5 จุดของการฉีดน้ำหอมนะคะ ให้หอมทั้งวันเลย จุดที่1หญิงวันนี้หญิงจะใช้ของ Chloe นะคะซึ่ง Chloe ตัวนี้เนี่ยนะเป็น Love เป็น คอลเลกชันของ Love Story นะคะ กลิ่นหอมมากหอมแบบเหมือนยืนอยู่ในทุ่งหญ้านะคะ ที่โล่งนะโปร่งสบายแต่ว่าเป็นกลิ่นของดอกไม้ละมุนละมุนนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่นะคะ มีความเซ็กซี่แล้วก็มีความขี้เล่นอยู่ในตัวนะวันนี้หญิงจะฉีดตัวนี้นะคะ แล้วก็อากาศดีมากนะคะ ที่กรุงเทพตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 36 องศา แล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายหญิงจะใช้กลิ่นนี้กับช่วงอากาศแบบนี้นะคะ 5 จุด จุดที่ 1 ค่ะ คือจุดนี้ ก็อันที่2นะคะ ก็คือข้างหลัง ตรงข้างหลังตรงนี้มันก็จะเป็นชีพจรข้างหลัง แล้วก็ โอ้โหกลิ่นหอมมาก แล้วก็มันจะโดนไรผมด้วยนะคะ เวลาที่ใช้ไรผมเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราเดินนะคะ แล้วก็มีคนเดินข้างหลังใช่ไหม เขาก็จะตามกลิ่นเรามานะคะ เพราะว่ากลิ่นจากตัวท้ายทอยนะคะ ก็คือไรผมตรงข้างหลังนี่เองนะคะ ตรงนี้จะมีสเน่ห์มาก หญิงก็จะฉีดทั้งหมดเนี่ยอยู่ 3 จุดด้วยกัน จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ แล้วก็จุดท้ายทอยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ต้องการความฟุ้งของน้ำหอม เอ๊ะ หยิบจับโน่น หยิบจับนี่นะคะ กลิ่นก็จะฟุ้งออกมา มันก็คือกลิ่นตรงนี้นี่เองนะคะ ข้อมือที่มีชีพจรอยู่เต้นตุบๆตรงนี้ คงฟุ้งทั้งวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจุดที่3และจุดที่4ฉีดตรงหน้าอกนะคะ ตอนที่เราเนี่ยยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ตอนที่เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ ก็คือฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ หน้าอกตรงนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ส่วนกลางเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ฟุ้งขึ้นมาข้างบนก็คือตัวเอง ก็คือตัวเราจะได้กลิ่นนะคะ ดังนั้นกลิ่นตรงหน้าอกหรือนะ ตอนที่เราแบบเล่นทะเลอะไรไปทะเลอะไรก็แบบไม่ใส่เสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆฉีดหน้าอกตรงนี้นะคะ จะอยู่ได้นานที่สุด แล้วก็จุดหนึ่งก็คือเสื้อผ้านะคะ ก็ฉีดแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยน้ำหอมนะคะ ฉีดอยู่5จุดด้วยกัน5จุดด้วยกันวันนี้เนี่ย ดูกาลเทศะด้วยนะคะ ไม่ใช่ฉีดทั้ง5จุดพร้อมกันเลย <laughs> ฉีดทั้ง5จุดพร้อมกันก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ได้ไปในพื้นที่ที่มันแบบ ต้องการความเงียบของบรรยากาศนะคะ ที่ต้องการความเป็นธรรมชาติอย่างเช่นที่วัดอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฉีดน้ำหอมก็ต้องมีกาลเทศะด้วยนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ไปเดินห้างนู่นนั่นนี่นะคะ เอาฉีดไปเลยค่ะ5จุดก็ได้นะอย่างนั้นโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ตอบคำถามของใครหลายคนว่าเอ๊ะจะฉีดน้ำหอมตรงไหนดีนะคะ ก็5จุดนะค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เดี๋ยวคลิปถัดไปเอาคลิปดีๆมาฝากนะคะ